ตอนนี้เราอยู่ที่ฟาร์มสตรอเบอรี่ ซึ่งสตรอเบอรี่ของเกาหลีนี้ เป็นสตรอเบอรี่ที่ได้ชื่อว่ามีรสชาติดี และมีผลขนาดใหญ่ จะดีจะใหญ่ยังไง ลองไปดูกันนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปในฟาร์ม เรามาดูบริเวณรอบๆฟาร์มก่อน ดีไหมคะ นั่นเลยค่ะ เรามาเพื่อการนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ นั่นก็คือหิมะค่ะหิมะ ดูสิคะ ตกคลุมพื้นที่ของฟาร์มไปหมดเลย ฟาร์มสตรอเบอรี่ของที่นี่จะเป็นฟาร์มปิด จะได้รับการบำรุงและดูแลเป็นอย่างดี ดังนั้นสตรอเบอรี่ของเกาหลี จึงมีขนาดใหญ่ รสชาติดี หวาน หอม ทานแล้วละมุนลิ้นมากเลยค่ะ สตรอเบอรี่ของเกาหลีนี้เป็นสินค้าส่งออกที่นำรายได้เข้าสู่ประเทศ และเป็นสินค้าส่งออกที่ใหญ่ที่สุดอันดับที่แปดของเกาหลี ในบรรดาผลิตภัณฑ์ฟาร์มสดทั้งหลาย ดูสิคะ ต้นสตรอเบอรี่ได้รับการดูแลจากเจ้าของเป็นอย่างดี นี่กำลังจะเริ่มออกดอกออกผลนะคะ ฟาร์มนี้ ผลยังไม่สุกยังไม่แก่ แต่เขาก็มีสตรอเบอรี่ให้พวกเราได้ชมและได้ชิมกันค่ะ งั้นเราลองตามไปดูสิคะว่าสตรอเบอรี่ที่เขาเตรียมไว้ให้เป็นยังไง มาเลยค่ะ นี่เลยค่ะสตรอเบอรี่ที่เจ้าของสวนเขาเตรียมไว้ให้ ดูสิคะ ลูกใหญ่เชียว น่าทานมากเลยค่ะ ท่านสามารถชิมแบบสดๆ ซึ่งรสชาติก็หวานดีอยู่แล้ว หรือจะชิมแบบแปลกๆ โดยที่เจ้าของฟาร์มได้เตรียมกวนช็อกโกแลตไว้ให้พวกเรา พร้อมที่จะลองรสชาติใหม่ๆแล้ว โดยทานสตรอเบอรี่กับช็อกโกแลต ลองมาดูวิธีการทานกันนะคะ ไม้ค่ะ เขามีไม้เสียบสตรอเบอรี่เข้าไป จากนั้นก็เอาสตรอเบอรี่ไปเคลือบช็อกโกแลต แล้วก็ทาน ก็จะได้รสชาติหวานละมุน แล้วก็แปลกไปอีกแบบหนึ่ง อร่อย ชื่นใจเหลือเกินค่ะ เรามาดูบรรยากาศในการทานสตรอเบอรี่เคลือบช็อกโกแลตกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง เชิญเลยค่ะ ผลัดเปลี่ยนกันนำสตรอเบอรี่ของตัวเองไปเคลือบช็อกโกแลต คนอื่นเขาจะเคลือบครึ่งลูก อีกครึ่งลูกเอาไว้ทานแบบสดๆ แต่เราต้องไม่เหมือนใครค่ะ มุดเข้าไปทั้งลูกนั่นแหละค่ะ แล้วก็ทาน นั่นคือสตรอเบอรี่เคลือบช็อกโกแลตทั้งลูก แล้วก็ทานดู ปรากฏว่ารสชาติไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่นะคะ หรือว่าเนื่องจากผู้บรรยายไม่ค่อยชอบช็อกโกแลตหรือเปล่าก็ไม่ทราบ แต่ชอบความเป็นธรรมชาติของสตรอเบอรี่มากกว่าค่ะ เคลือบเสร็จแล้ว ทานได้เลยค่ะ ก็มีความละมุนน่ารักไปอีกแบบสำหรับคนอื่นๆ โดยเฉพาะเด็กน้อยสองคน น่ารักมากเลยค่ะ นี่ก็คือเพื่อนร่วมทางของเราเหมือนกัน น้องเล็ก แต่เล็กก็ยังมีอีกนะคะ คนนี้สิคะ น่ารักสุดๆเลย น่ารักไปหมด ดูสิคะ ดูสิคะ คนอื่นเขาชิมสตรอเบอรี่เคลือบช็อกโกแลต ตัวเองก็ฉี่เอา ฉี่เอา ฉี่แบบไม่เกรงอกเกรงใจใครเสียด้วย ปล่อยเขายืนฉี่ตรงนี้เลยค่ะ เราไปดูบรรยากาศในส่วนอื่นๆของฟาร์มสตรอเบอรี่แห่งนี้กันดูนะคะ ไปเลยค่ะเดินไปเดินมา เอ้า ได้เวลาไปต่อแล้วค่ะ ตอนนี้ถึงเวลาอาหารเที่ยง คุณไกด์เขาก็จะพาไปทานอาหารเที่ยง เราไปดูกันนะคะ ว่าอาหารมื้อเที่ยงของเราเป็นยังไง แต่ในระหว่างทางก็ยังมีหิมะเหมือนเดิมค่ะ นี่เลยค่ะ อาหารมื้อเที่ยงของเรา มีลักษณะแบบนี้เป็นต้มคล้ายๆชาบู ชื่ออะไรก็จำไม่ได้ละ ว่าอาหารชนิดนี้คืออะไร จะมีเครื่องเคียงให้อยู่สี่อย่าง หนึ่งในนั้นก็คือกิมจิ ซึ่งอาหารที่นี่ทุกมื้อก็จะมีกิมจิเป็นเครื่องเคียง ส่วนบะหมี่สำเร็จรูปก็เป็นซองเหมือนบ้านเรา ใส่เข้าไปรอให้เดือดแล้วก็ทานกัน ขาวๆนั่นคือเห็ด สี่เหลี่ยมชิ้นสีน้ำตาลไม่ใช่เนื้อนะคะ เป็นอะไรไม่ทราบนุ่มๆ คล้ายๆกับหมูยอ ส่วนนั่นเต้าเจี้ยวค่ะ รสชาติดีทีเดียว นั่นซองค่ะคุณสาย ซองบะหมี่ค่ะ ทานไม่ได้ ที่ทานได้อยู่ในหม้อต้มค่ะ แล้วก็เมนูที่อยู่ข้างผนังนี้ก็ทานไม่ได้นะคะ แต่เป็นเมนูที่ทางร้านเขาไว้จำหน่าย หนึ่งจานก็หมื่นกว่าทีเดียวค่ะ เมื่อทานเรียบร้อยแล้ว เราก็พร้อมจะเดินทางต่อ มองไปที่ลานจอดรถ เห็นรถเก๋งคันนี้ สงสารจังเลย คงจะหนาวมาก แล้วก็เป็นห่วงเจ้าของด้วยค่ะ กลัวรถจะเป็นสนิม เพราะหิมะปกคลุมเต็มไปหมด ดูสิคะ หิมะนุ่มๆ ใสๆ ขาวๆ สะอาดมากเลย เก็บความสงสารไว้ตรงนี้ก่อนดีกว่านะคะ งั้นเดินทางแล้วค่ะ ไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันในตอนต่อไป ไปแล้วค่ะ